เสือกค่ะเสือกเสือกค่ะ <laughs> ไม่ต้องตกใจนะครับคุยกันสบายสบายสไตล์บ้านนอกวันนี้ จะ พาทุกท่านไปเสือกเพราะว่าในคณะ เพจจุฬาเนี่ย ได้โพสต์ไว้เมื่อหกชั่วโมงที่ผ่านมาอย่างดุเดือดเผ็ดมันโดยบอกว่าเสือกค่ะ เสือก <laughs> โดย ต้นสายปลายเหตุของความเสือกนี่มันมาจากอิตาลุงคนหนึ่ง นะครับที่มีโปรไฟล์เป็นถึงรองผู้อำนวยการสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติที่สำนักงานข่าวกรองแห่งชาติ ข้าราชการบำนาญ แต่ภาษีเราท่านท่านนี่แหละคุณ เคยศึกษาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยได้โพสต์ไว้เมื่อแปดชั่วโมงที่ผ่านมาโดยแฮชแท็กบอกว่าจุฬาปล่อยไม่ได้นะ วันนี้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเกิดสิ่งที่เลวร้ายไม่น่าให้อภัย ทางมหาวิทยาลัยได้จัดพิธีปฐมนิเทศนิสิตใหม่ทุกคณะรุ่นหนึ่งศูนย์ห้าทางออนไลน์ช่วงเช้าเป็นรายการของทางผู้บริหารมหาวิทยาลัย คำขวัญต้อนรับน้องใหม่จุฬา มาฟังคำขวัญจุฬานะครับเขาบอกว่าไง วันนี้คือหน่ออ่อนของวันหน้าจามจุรีศรีจุฬาที่แจ่มใส ขอต้อนรับน้องจุฬาทุกคนไปให้ก้าวไกลที่พึงได้ของ สังคม อันนี้คือ คำขวัญ ทุกอย่างจบลง ทุกอย่างเรียบร้อยดีแต่ในช่วงบ่ายเป็นรายการอบจ.จุฬาที่นำโดยเนติวิทย์ โอ้หนุ่มแว่นเรานี่ขยับที่นี่มีประเด็นตลอดนะฮะ ความผิดปกติเกิดขึ้นทันทีรายการได้เชิญผู้ต้องหาในคดีมหนึ่งหนึ่งสองทั้งปวินเพนกวินรุ้ง โดยบอกว่าเป็นคนที่ทำโดยบอกว่าเป็นคนที่ทำคุณประโยชน์ให้บ้านเมืองมาพูดคุยกับน้องใหม่จุฬา <laughs> เนติวิทย์ นะ น้องแว่น ประธานใช่ไหมคุณ เชิญอาจารย์ปวินน้องเพนกวินแล้วก็รุ้ง โดยบอกว่า เป็นคุณที่ทำประโยชน์ให้บ้านเมือง เขาก็ทำจริงๆนะคุณ ใช่ไหม เออ เขาก็ทำจริงๆนั่นแหละ นะฮะ ต่อนะคุณนะ จุฬาของเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง นี่อีตาลุงคนนี้ นะฮะ เกิดความสงสัยสิ บอกแล้วว่าเลือดสลิ่มนะมันไม่เหมือน เลือดใด ในโลกในประเทศนะคุณ มันจะมีความผิดปกติทางฮอร์โมน ทางอารมณ์ ทางความรู้สึก สารพัดอย่างอะคุณ นะฮะ เห็นไหมฮะแกก็เลยบอกว่า จุฬาของเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยชื่อของจุฬา ชื่อของมหาลัยเป็นพระนามของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ห้า เป็นมหาวิทยาลัยที่สถาปนาด้วยพระราชทรัพย์และที่ดินส่วนพระองค์ที่พระราชทานให้จุฬา สลิ่มเขาก็จะ วนๆอยู่ประมาณนี้โลกของเขาของคุณ นะฮะ ต่อนะคุณนะแต่อบจ.กลับนำเอาคนที่ต่อต้านสถาบันกระทำผิดม หนึ่งหนึ่งสอง มาพูดให้นิสิตใหม่ฟัง ที่ผู้บริหารจุฬาเรียกว่านออ่อนแต่กลับให้ จำเลยคดีหนึ่งหนึ่งสองมาพูดกับนออ่อน ที่จะก้าวไปในวันข้างหน้ายังไงมีหรือที่คนกลุ่มนี้จะกล่าวยกย่องพระเกียรติคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ผู้บริหารจุฬาปล่อยไปได้อย่างไร ยังไง เลือดสลิมในกายมันพุ่งพล่าน มัน มันทนไม่ไหว นะ ผู้บริหารจุฬารู้เห็นเป็นใจกับอบจ.หรือไม่หากไม่ใช่ผู้บริหารจุฬา ต้องสอบสวนลงโทษห้ามปล่อยผ่านและต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วโดยไม่ชักช้ามั่นใจได้ว่าชาวจุฬาทั้งมวลต้องไม่แฮปปี้ กับเรื่องนี้แน่นอน ดุดัน ชีวิตนี้ยอมพลีเพื่อสถาบัน ดุดัน ไม่ยอม แล้วเขามั่นใจว่าชาวจุฬาทั้งมวลต้องไม่แฮปปี้กับเรื่องนี้อย่างแน่นอน ข้าราชการบำนาญ แดกภาษีเราเราท่านท่านเนี่ย รองผู้อำนวยการสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติด้วยนะคุณ นะ ก็มีคนเข้าไปแสดง ความคิดเห็นกันอย่างถ้วนหน้า นะครับแล้วก็ในเพจจุฬาก็ไม่รอช้านะครับเพจคณะจุฬา ก็เอามา โพสต์ บอกแกอย่างนุ่มนวลเลยบอกว่าเสือกค่ะเสือก กูเบื่อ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  พวกไดโนเสาร์กินขี้ที่จบจุฬาไป ตั้งแต่จามจุลีห้าต้นยังเล็กเท่า พุ่มชา ดัดหน้าพระบรมรูปแต่เสือกยังคิดว่าจักรวาลจุฬาหมุนรอบมึงอยู่ อันนั้นเขาตอบ ลุง ลุงข้าราชการบำนาญเมื่อกี้นะคุณนะ ตอบ เนติวิทย์ เนติวิทย์นี่ใครเลือกมา พวกกูค่ะ นิสิตหมื่นกว่าเสียงที่เชื่อมั่นและเคารพในหลักการของเนติวิทย์และทีมอบจ.แปลว่าอีหยังแปลว่าอะไร แปลว่าพวกกูคือผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในงานที่อบจ.ชุดนี้ทำออกมาเพราะฉะนั้นถ้ากูเดือดร้อนที่อาจารย์ปวินรุ้งเพนกวินมาพูดในปฐมนิเทศพวกกูออกมาด่าอบจ.แล้วค่ะแต่นี่ไม่ เดือดเดือดเดือด เดือด ทำไมตอนนี้สิทธิ์โดนขังอยู่ในหอ ในมึงไม่ออกมาเดือดร้อน อ่า ลุงข้าราชการบำนาญ ว่าไงจ๊ะ ทำไมตอนนี้สิทธิ์โดนขังอยู่ในหอในมึงไม่ออกมาเดือดร้อน สลิ่มเขาไม่เดือดร้อนเรื่องอะไรหรอกคุณ ในชีวิตนี้เนี่ย เขาเดือดร้อนอยู่อยู่เรื่องเดียวคือยอมพลีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ต่อก่อนนะคุณนะ ทำไม ตอนนี้ที่เรียกร้องให้ลดค่าเทอมไม่ออกมาช่วยส่งเสียงโอ้อันนี้เดือดอันนี้เดือดของจริงใช่ไหม เรื่องอื่นไม่เท่าไหร่แต่เรื่องค่าเทอมนี่เดือดของจริงใช่ไหม ทุกวันนี้เงินมันหายากนี่ ทำไม ยอมให้รัฐบาลหน้าเหี้ยเอาชิโนแวคมาฉีดให้รุ่นน้อง เดือดเดือด แต่ตอนนี้เสือกมาดิ้นอ้างชื่อจุฬามึงไม่มีสิทธิ์อะสารแหน่ ลุง อันนี้เขาพูดนะลุง สารแหน่ มึงไม่ได้เป็นห่วงจุฬามึงไม่ได้เป็นห่วงอนาคตของชาติมึงเป็นสลิ่มศาสตร์ อันนี้คือที่เพจจุฬาเขาโพสต์ นะคุณนะ ไงเดือดไหมคุณเดือดไหม ยังยัง ยังไม่จบอารมณ์อารมณ์ยังไม่ยังยังไม่จบ โพสต์ต่ออีก บอก กูต้องบอกให้สลิ่มฟังเอ้ยประทานโทษคุณ กูต้องพูดให้สลิ่มฟังอีกกี่ครั้งว่าจุฬาเนี่ยเจ้าไม่ได้ให้ที่มึงมานะฮะ จุฬาแปลออกเป็นภาษานุ่มๆนวลๆคือ จุฬาเนี่ยสถาสถาบัน ไม่ได้ให้ที่มึงมา ไม่ได้ให้ที่คุณมานะครับ รัฐบาลคณะราษฎรยกให้มึงเรียนไม่งั้นมันเป็นแบบสวนสัตว์เขาดินไปแล้วปากงาว <laughs> แปลว่าอะไรวะ บักงาว เลิกซาบซึ้งในพระเดชพระคุณที่ตรงนี้เขาเอาไว้เก็บค่าเช่า เดี๋ยว เลี้ยงเมียบ่าว พูดภาษานุ่มนวลนะคุณนะ เลิกซาบซึ้งในพระเดชพระคุณ ที่ตรงนี้เนี่ยเขาเอาไว้เก็บค่าเช่าเลี้ยงเมียบ่าว บ่าวไหนอะ บ่าววีบ่าว อันนี้ก็ไม่รู้นะ อย่างที่บอกครับคุณ คือสลิ่มเนี่ย เขาจะมี ต่อให้โลกนี้จะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคุณ ต่อให้แบบประเทศของเราเนี่ยจะมีคนตายรายวัน จากโควิด จะมีคนแบบ ติดเชื้อเป็นหมื่นก็ตามที จะมีคนล้มตายอยู่กลางถนนก็แล้วแต่ เขาจะเฉยๆ ไม่รู้ร้อน เขาวางตัวเป็นกลาง เขาอยู่ข้างสถาบัน เขามีหลักธรรม เขาธรรมะ เขารักชาติ แต่ถ้าเมื่อไหร่ เขาจะมีอาการขึ้นมาทันทีอาการกำเริบโรคของความเป็นสลิ่มเนี่ย โรคของความรักชาติศาสนา สถาบันมันพุ่งฉีด อะไรที่ไม่ถูกตาเขาไม่ต้องตาเขาปุ๊บเนี่ย เขาก็จะออกมาบอกว่า ใช่ไหมคุณ <laughs> เพราะฉะนั้น อี พี นี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกัน อี พี หน้านะฮะสวัสดีครับ